เขาไม่ส่งเข้าไลน์บอลเลยอ่ะ
มันหัว
เออก็พี่หนุ่ยจะได้ไม่ต้องส่งต่อก็ส่งพี่หนุ่ยรู้ว่ายังไง
เออส่งไปไลน์ส่งเลยด้วย
เขียนจำนวนแค่จำนวนห่อเลย
เออก็แค่เขียนจำนวนห่อว่าผู้นี้ผู้นี้เพราะแต่ละคนก็คือกันเลย
เออนั่นแหละ
แล้วเจ้าคือเสื้อถุงอันนี้เออเอา เบอร์โทรเขาก็อยู่นี่พวกนี้เขาก็ส่งของนี่เขา คงจะดูแล้ว
สามถุงเนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเราจะอธิบายเดี๋ยวส่งหลายคน ก็หรือว่าหลายบบ่นไม่ค่อยดี
หล่อๆใส่แว่นตาดำ
ตั้งแต่ปีนึงเราไม่ได้ทักมันน้ำลาย
ให้เรียกเขาว่าณเดชน์
ไม่มีไม่ได้
ทำซีเรียสเก๊กหล่อ
ไปเจอนี่คือ
สลัดกบ
ไอ้บอลเจ้ยอ่ะ
เลย เออมันมักลง
คะแนนลง
เหรอ
คะแนนลง
เอาตาออกเอาปากออก
บอลไปตัดผมเฉยๆแม่น้ำหนักเท่าเดิม
จ่อยก็ขาวที่แล้วอยู่
ตัดผมออก
แสดงมันไม่ได้กินเบียร์
อืม
กินเหล้า